วันนี้ยายพินจะมาเปลี่ยน กระถางต้นไม้ เต่าน้อยนำโชค น่ารักมากหัวเล็กๆคล้ายบุกแต่ไม่ใช่บุกนะจ๊ะ เขาจะทิ้งสเปิร์มไปทั่วจ้ะ นี่ยายพินได้มาจากร้านต้นไม้ อันนี้วิธีการปลูก นะ ถ่านหุงข้าวกับดินยายพินเอาผสมกัน ดินที่รื้อจากออกจากกระถางเก่าอะจ้ะ ไอ้นี่ถ่านหุงข้าวยายพินใส่ไปก่อนก้นๆ ก็ตามด้วยดิน ใส่เพื่อว่าดินมันจะได้ไม่แน่นนะจ๊ะพอละลายแล้วดินมันจะได้ไม่แน่นไอ้นี่ไอ้ใบกำปูหมัก ดินกับถ่าน หนึ่งส่วนสองอย่างรวมกันหนึ่งส่วนแล้วใบกำปูหมักกับขี้วัวอีกหนึ่งส่วนจ้ะ อย่างละหนึ่งส่วนเท่าๆกันน่ะดินกับถ่านเท่ากัน ใบกำปูกับขี้วัวเท่ากันแล้วก็ใส่อย่างละเท่าๆกันนะจ๊ะแล้วก็มาใส่ในนี้ วิธีการหมักดินของยายพิน จ้ะก็ทยอยใส่ใส่ไป นั่นไป อันนั้นหมั่งอันนี้หมั่งใส่ไปเรื่อยๆเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาจ้ะ วัสดุหาเองได้ง่ายๆในบ้านเราเนาะ ถ่านภูเขาไฟ อ่าถ้าเราไม่มีถ่านเลยอะเวลาใบไม้มันย่อยสลายแล้วมันจะทำให้ดินแน่นจ้ะ ถ้าเรามีถ่านแล้วมันจะไม่แน่นอ่ะ แค่นี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายพินปลูกต้นไม้ก่อนเนาะ อันนี้ปลูกต้น เกล็ดกระโห้ก่อน ขอเวลาหน่อยนะจ๊ะยายพินจะบอกว่า เกล็ดกระโห้เนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นต้นไม้โตยากแน่เลยดูลักษณะรากแล้วไม่ยาวมากเลย เห็นไหมรากกับต้นสูงรากยาวกว่าต้นอีกเนี่ย ยายพินวางกับพื้นจะได้ดูจัดๆเห็นไหมรากกับต้นเนี่ยความยาวเนี่ยรากยาวกว่าต้นอีกนะ แบบไม้มีรากแก้วเลยจ้ะดูแล้วเนี่ย ยายพินว่ามันคงเป็นไม้โตช้าจ้ะ ราคาแพงนะเนี่ยต้นนี้ยายพินซื้อมาสามร้อยบาทนะเนี่ย แต่ยายพินชอบความสวยของเขาจ้ะ เขาบอกเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ว่าคนจีนก็ชอบปลูกจ้ะมันเป็นไม้เมืองจีนจ้ะ เดี๋ยวอีนี้ ยายพินก็จะเอาดินที่ผสมไว้ใส่ลงไปเนาะ จ้ะ มาขอเวลาลงก่อนเนาะนี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยเป็นหนึ่งต้น นี่ก็เหลือเต่าน้อยนำโชคมายายพิน ชำ เปลี่ยนกระถางเต่าน้อยนำโชคอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ การใส่ถ่านถ่านป่นไปอ่ะมันจะช่วยทำให้ดิน มันไม่แน่นมากนะจ๊ะ ที่ยายพินทำไว้แต่แรกเห็นไหม แต่นี่ยายพินจะมาอวดอันนี้ด้วย ที่ใส่ปุ๋ยอ่ะ นี่จ้ะ ปุ๋ยไม้ใบยายพินซื้อมามันถุงละยี่สิบบาทมันใช้สูตรอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้หรอกเนาะ แล้วอีนี้ ที่ใส่ปุ๋ยอะจ้ะ เห็นไหม มันเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยมันมีฝาปิดจ้ะเนี่ย แล้วก็ปุ๋ยใส่ไปในเนี้ย ให้เต็มเนี่ย นะ เสร็จแล้วเราก็เสียบไปอย่างเงี้ย โคนต้นไม้เงี้ยจุ แล้วเวลาเรารดน้ำปุ๋ยมันก็จะค่อยละลายละลายซึมไปในนี้เองจ้ะมันจะไม่มากจนเกินไปจ้ะ แต่นี้ยายพินเพิ่งใส่นะยังไม่ได้รดน้ำในปุ๋ยจ้ะเพิ่งซื้อมาจ้ะ อันนี้ น้องไผ่ยายพินก็แบ่งมาให้นะ อันละสองบาทเนี่ย อันเนี้ยพลาสติกเนี้ยตามร้านขายของยี่สิบบาทอะมีขายจ้ะแต่ยายพินยังไม่ได้ไปหาซื้อเนาะ ที่ใส่ปุ๋ยมา ยายพินมาปลูกอันนี้อีกต้นหนึ่ง เต่าน้อยนำโชค จ้ะเรียบร้อยละ เต่าน้อยนำโชค พร้อมด้วยปุ๋ยของยายพิน น่ารักไหมจ๊ะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ เขาบอกว่าเต่าน้อยนำโชคเนี่ยเขาปลูกแล้วจะมีโชคมีลาภนะจ๊ะนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีก็หามาปลูกกันนะจ๊ะ พวกที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงอะไรเขาบอกถ้าเต่าน้อยนำโชคงามก็เจ้าของก็จะมีโชคมีลาภจ้ะ นี่ปลูกแล้วดีจ้ะปลูกแล้วดีปลูกแล้วรวยจ้ะ เต่าน้อยนำโชคนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ยายพินก็คงมีโชคมั้งเพราะตั้งแต่ยายพินปลูกมาต้นไม้ยายพินเอามาหลายๆต้นเนี่ยก็ มันก็ไอเนี่ยดีอะจ้ะ สวยงามดีอยู่ แล้วยายพินก็มีความสุขดีอะ เดี๋ยวจะเอานี่มาอวดอีกต้นหนึ่ง ไม่อวดที่ฝากพวกนี้ค่อยอวดเนาะ ให้ดูวันละหลายๆต้นเดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อเนาะ เต่าน้อยนำโชคไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ